สวัสดีครับอยู่ในเกมตอนนี้เราอยู่กับเกมนี้อีกแล้วเย้ อะเอาคนมาตอน อีกคนแม่นเลย ไปคน เลือกสีส้ม สีเยอะแยะตอน นี่สี่สิบหกโอเค ไป แล้วเป็นอะไรนะ เฮ้ยเป็นฆาตกร เฮ้ยเอาวิญญาณ
Kill the body,
นี่เอาเรียบร้อยแล้ว
consume the soul.
เป็นมวนก่อน โอเค ไปที่อื่นวะ มีคำเพศ จ้า ไม่ใช่ นี่ มียำมีวันเพลินมีผู้ มีย้อนผล ปคแฮกเกอร์เปลี่ยนครับ เขามีนั้นด้วยมีว่ากับ เดี๋ยวเคยจะ นักสืบโอเค เฮ้ยตกทำไมอ่ะ
ทองฆาตกรมุดท่อต่อหน้าเลย
คิดว่าผมเป็นอะไรผมถึงมุดท่อโชว์อะ
โหวตทองไปเลย
มุดท้องไป
ลูกเรือฉลาดมากโอ้โห เออมึงอยากโหวตกูก็โหวตมากูเป็นวิศวะเนี่ยแหละ
ไม่ได้
มา
ไม่ได้
มึงโหวตมา
ฆาตกร
ถ้าเกิดถ้าเกิดกูตายแล้วกูไม่ได้มึงเอาแดงไปนะ
ไม่ เอา
บทก็ไม่ดูวิศวะก็มี ใครจะมาดูดท่อโชว์บ้าง
ไม่มี ฆาตกรไม่โดนเข้าโชว์ ฆาตกรนะฆาตกรรู้จัก
ถ้าผมเป็นจริงนะผมปิดตัวห้องพยาบาลแล้วปาดแดงทิ้งไปนานแล้วผมจะเก็บแดงไว้ทำไม
ได้ มัน
ต่อดีกว่าอืมไปครับเพครับ โอเค แดน เดี๋ยวไป ต่อ สีเหลือง อ้าว
กิ้งก่าล่องหนมึงโง่ว่ามึงฉลาดเนี่ยไอ้สัตว์ล่องหนต่อหน้ากูเนี่ย
สีอะไรสีอะไร
สีสีสีม่วงครับเอาล่องหนต่อหน้าเลย
อะไรแนม
ใครสับเปลี่ยนเนี่ยตาเนี้ยตาเนี้ย
ผมไปสับเปลี่ยนเองผมสับเมื่อกี้ผมดูว่าสับเอง
ใส่สี
อ๋อ
แดงไง
ทอง
สีทองไม่ใช่สีทองเป็นวิศวะเมื่อกี้เขายืนนี่แล้วก็เขาซ่อมซ่อมมันนั่นน่ะออกซิเจนให้
โอ้โหอย่ายาวคนเดียวไปแล้วเนี่ย ดีนะที่ปิดไมค์ไว้
กร
แน่ของเขา
ที่
ให้คนหลังบ้านหน่อย มีไฟวะ ยังไม่ขีดไฟ <laughs> คนปีให้ เดี๋ยวทำมีใคร มีใคร เราพอไหม โอเค ไฟไม่มีใครอยู่ สีแดง ไปละ โอ้ เอา
ส้มหรือเปล่าอ่ะ ส้มหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ยาวไว้อะเอาไปต้นผ่านอะไรนะ
ไอ้มิ้นกับไอ้น้ำเงินอยู่ด้วยกันนะผมมุดท่อเมื่อกี้แล้วผมก็เห็นมันวิ่งไล่กันไม่รู้ไอ้น้ำเงินเป็นไร
อะไร อ่าส้ม
ไม่ เหลือ
ยังไม่รู้นะแค่นี้มีแต่สีแดง
ส้ม ส้มแน่
ไม่
โบยาหรือเปล่าอ่ะ
เออ
เหลืองก็ส้ม
ไอไม่ได้ด้วยกัน
ไอ้สีแดงออกก่อนเอาเอาเอาส้มออกก่อน ต่อไปสีเหลือง
ถ้าไม่ใช่เราเอาสีแดงไปนะ
โอ้อย่ามาเอาเราดี
สีแดงเลย แดงเป็นหรือเปล่า วันละคอนเทิร์นด้วย
ไม่เชื่อเราหรอก
เหี้ย
คนสุดท้ายแพ้โอเค ไปต่อต่อไป เป็นอะไรดีนะ ห้าสิบเหรอ เป็นคนดีเปล่าอ่ะ เป็นคนไม่ดีเอ้ยคนดี เอาวิศวะวะ
ขอโทษนะฉันต้องไปซ่อมยานอวกาศแล้ว
เอาวิศวะบ้าน เย่ สีเหลือง วิศวะบอกให้ ครับเพปะมีโอเค
โอเคมีทานเทิร์นโจ๊ะและแจ๊ะ
อยู่อยู่
ต้นขนโอเค ไปทำเทปอ่ะ เฮ้ยไฟดับ เทปนี้ มีใครอยู่ปิดนะ ไปไปทำพ่อไปยวนว่ามีคนไปหรือเปล่า นี่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี โอเค เฮ้ยเอาสีฟ้า สีมิ้น ปกติเป็นฆ่ากัน โอ้โหอยู่เป็นจุ่ม วันนันเทิร์นด้วย ต่อไปแป๊บนึงอย่าฆ่าแล้วนะ โอเคไปเงินวิ่ง ทางนั้น ไป
ม่วงมึงจะรายงานหาพ่อมึง
มึงรายงานทำไมมันมีหมอ
ม่วง
มึงรีบรายงานทำไมวะ
ผมจะไปชุบเลย ผมจะไปชุบเลย
หมอไม่รอหมอชูเป็นยังไง
ระวังแบ็คแจ็คระวังแบ็คแจ็ค
เขาเป็น ฆาตกร
หมอทำไมไม่รอหมอ
ระวังแบ็คแจ็คนะ
ผมนี่แหละหมอผมนี่แหละหมอ
เจอศพตรงไหนครับเจอศพตรงไหน
อยู่ห้องไฟฟ้าครับ
อ๋อ
เข้าไฟฟ้าเหรอ
อยู่ห้องไฟฟ้า
มีคนเยอะด้วยนะ
ฟ้า
เป็นฆาตกร
โอ้ยข้ามข้ามข้ามไปเช้าๆอะไร
กดไอ้แดง
ห้อง ตรงห้องไฟ
ไม่ต้องคุยกันเยอะไม่หมดมือข้ามไปไม่หมดมือข้ามไป
ส้ม มุดท่อให้ดูอะครับ
ข้ามมาเลย โหดอะมันช้าเสียเวลา
กดไอ้แดงกดไอ้แดง
ข้ามไปข้ามข้ามไป ไอ้ส้มมึงข้ามไปดิขาวอ่ะ
สีส้มใช่นักวางระเบิดไหมอะ
พ่อขาวข้ามไปดิ
แล้วก่อนนะแต่แกะวันวันเทิร์นด้วยนะอยู่เป็นยุ่ม
เอ้ย
ปีไม่น่าเป็นฝ่ายอะแต่ว่า น่าเป็น วันเทิร์นหรือเปล่าไม่แน่ เราทำให้ว่า อืม เฮ้ยฟ้านั่นฝ่าย ไม่อยากอยู่ไอ้สีฟ้า ไปที่ อื่นวะ เฮ้ยเขียว เฮ้ยมีคนตาย หมอไปไหนอะ
เราเราจัดการ
หมอหมอหมอ สีแดงมีมีคนตายมีหมอไหม หมอหมออยู่ไหน
ชุบนะ
อ้าว คิมเพิ่งเข้ามาเองใน
เหลืองเขียวเลยครับเหลืองเขียวเลย
อันน่ะ อันโรงพยาบาลน่ะสีเขียวอยู่ต่อเรานะ
เฮ้ยเมื่อกี้เจอศพม่วงอ่ะที่ห้องคนขับอ่ะแล้วกำลัง
เจอศพตรงไหน
เพิ่งเข้าโรงพยาบาลเองต่อพอดีเขามีคนตายต่อสีสีเขียวอยู่ต่อเรานะและสีแดงเข้ามาฮะเนี่ย
ผม
แบบอย่าไม่ใช่เรานะ
ไม่รู้ว่าถ้า
สีเขียวนั่นฝ่ายสีแดงจะโอกเลยฮะเนี่ย
ถ้าถ้าใครเชื่อว่าสีเขียวเป็นนายอำเภอก็
ทำ quest เสร็จไอ้ผมเพิ่งทำ
ไม่ต้องโหวตถ้าใครคิดว่าเป็น
quest เสร็จครับ
ฆาตกรก็โหวตสีเขียวมา แค่นั้นแหละ
สีแดงไม่ยอมหมอเหรอ หมอมีอยู่อ่ะ
ก็ไอ้สีส้มมันโดดท่อแต่แต่แรกแล้วอะเราเลยจัดการ
อ๋อแบบนี้เองเข้าใจแล้ว สีเขียวเป็นอันใช่ไหมโอเค
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ใครเป็นนักทำนายครับ
เดี๋ยวข้าไปตอนวะเราไม่รู้อ่ะ สีเขียวอยู่ตอนเราไม่รู้แวะ
ไม่ครับไม่ครับผมนักสืบครับผมนักสืบครับ
เขาตกข้ามมา โอเค ไปทำเพจต่อ อ่ะ เฮ้ยนั่นด้วย ไปกันข้างบนว่ะ สีเขียวสีมิ้น สีแดง เขียว ซ่อมเราไม่ซ่อมว่ะ เราให้เครื่องซ่อม ต่อไป มีสีขาวกับสีน้ำตาลมีหา เป็นบนโอเค <coughs> สีเขียว เราขึ้นไป เราไป หนูข้อด่วนนะ เดี๋ยวหนึ่ง โอเค ไม่มีคนตาย ทำให้ ทำให้ไปแล้วนี่หว่า บน ต่อไป ซ่อมตาม ต่อไฟแล้ว โอเคค่ะ เฮ้ย อ๋อ ผมเจอศพ
เจอศพที่ไหนครับเจอศพที่ไหน
ที่ค่อนโรงพยาบาล หน้าค่อนโรงพยาบาลแหละ เออ ตายแอนเข็นเลย
น้ำตาลมุดท่อมาครับน้ำตาลมุดท่อมาห้องไฟครับปวดน้ำตาล
หลังจากฆ่าปุ๊บก็กระโดดข้อปั๊บเลยเหรอ
ก็ มานานแล้วครับเห็นสีน้ำตาลมุดท่อแต่ทีแล้ว
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ท่อมาครับ
หมูข้อคอนไฟเหรอโอเค เป็นปัจจัยดีกว่าโอ้โหปัจจัยใจแล้ว
แจ็คแจ็คอยู่
ดีใจหน่อยเสียค่าตอนนี้คน โอ้จะตกยอบหรือเปล่าอ่ะ
โอเคครับ
ไม่รู้ทำเลย
สีเหลือง
สีแดงสี แต่ไม่ใครไม่ได้อะสีขาวนั่นไฟมา โอ้ย โอเค
เอาไงครับ
ขอบคุณคุณนะสีแดง จะบอกหมดหรือเปล่าอ่ะเราเป็นนิพวะนะ
เอาไงครับเอาไงครับเนี่ยว่าไง
เอาขาวไปวะนะ
เอาไงเอาไงเอาไงอ่ะ
หำนะใสมากเลย
ไม่ครับผมไม่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ต้องเป็นอะไรอ่ะวิบอกไม่รู้เรื่อง
เอาไงเอาไงเอาไงต้องโหวตแล้ว
เป็น
มาโยจะไปเหอะ
ผม
งั้นงั้นก็เอาข่าวไปนะไม่รู้เรื่องอะไรอะ แล้วกดอะไรก็ไม่บอก
คนที่ไม่รู้อะไรเลยไปเหอะไปสบายเหอะ ชินนะ
ไว้
ความยุติธรรมจะไม่ทรยศตัวมันเอง
รู้เรื่องแต่ตัวดีเลยไม่รู้เรื่องเนี่ย
ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สุภาให้แต่กินด้วยไปคลิปหน้าจะไปบ๊ายบาย
Two thousand years later.
ตอนนี้อยากดูค้นหากันใจผู้คนที่คิดว่าเอเนี่ยในคอแบบอยู่คอมากเนี่ยเอเป็นหกช้อนก็เอช้อนมีแค่ของหนึ่งช้อนใช่ไหมก็เข้าไป ก็ติดตาม ติดตามแล้วก็แจ้งเตือนด้วยนะแจ้งเตือนจิบขึ้นมาแล้ว แล้วกินจริงจริงด้วยนะและไปแชร์ด้วยนะเนี่ยแชร์ตาม ติดตามด้วยนะ ติดตามด้วย